สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CarCrafted วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจากคูโบต้านั่นก็คือ Kubota MU5501 4WD ปี 2026 รถแทรกเตอร์ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์เกษตรกรยุคใหม่ทั้งในด้านความแข็งแรง ความทนทานและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ก่อนอื่นเรามาพูดถึงรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนเลย MU5501 4WD รุ่นปี 2026 นี้มาพร้อมกับดีไซน์ที่ทันสมัย ตัวถังมีความโฉบเฉี่ยวสีสันสวยงามและดูหรูหราโดยเฉพาะในเวอร์ชั่นสีขาวที่เราเห็นในโชว์รูมตอนนี้ มันทำให้ดูแตกต่างจากแทรกเตอร์ทั่วไปที่เราคุ้นเคย ตัวรถถูกเคลือบด้วยผิวเงาแบบพรีเมียม เวลามีแสงไฟส่องจะเห็นประกายที่สวยสะดุดตา ทำให้รู้สึกเหมือนกำลังมองรถยนต์หรูมากกว่ารถแทรกเตอร์เลยทีเดียว เข้าสู่เรื่องของขุมพลัง Kubota MU5501 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบขนาด 55 แรงม้าที่ให้กำลังขับเคลื่อนเต็มประสิทธิภาพ เหมาะกับงานภาคเกษตรทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นการไถการพรวนการลากอุปกรณ์หนักๆ หรือแม้แต่การใช้งานในพื้นที่ที่มีความลาดชัน เครื่องยนต์ถูกออกแบบมาให้ประหยัดน้ำมัน แต่ยังคงรักษาพลังขับเคลื่อนที่มั่นคง พร้อมระบบระบายความร้อนที่พัฒนาใหม่ทำให้การทำงานต่อเนื่องเป็นไปอย่างมีเสถียรภาพ หนึ่งในจุดเด่นของรุ่นนี้คือระบบ 4WD หรือขับเคลื่อน 4 ล้อที่ช่วยให้การทำงานในพื้นที่ยากลำบาก เช่นดินโคลนหรือพื้นที่ขรุขระเป็นไปอย่างมั่นคงไม่เสียแรงเปล่าทำให้เกษตรกรสามารถใช้งานได้อย่างมั่นใจมากขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่ เพิ่มความแข็งแรงของเพลาและมีระบบกันสะเทือนที่ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนเมื่อทำงานในพื้นที่จริง สำหรับระบบเกียร์ MU5501 4WD มาพร้อมเกียร์แบบ Synchro Shuttle ซึ่งช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์เดินหน้าและถอยหลังทำได้ง่ายและรวดเร็ว เพิ่มความคล่องตัวในการทำงานโดยเฉพาะเวลาที่ต้องหมุนกลับทิศทางบ่อยๆ ในแปลงเกษตรนอกจากนี้ยังมีเกียร์หลากหลายระดับที่ออกแบบมาเพื่อรองรับการทำงานในสถานการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะต้องการแรงบิดสูงหรือต้องการความเร็วมากขึ้น ระบบไฮดรอลิกของแทรกเตอร์รุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ เพราะมีความสามารถในการยกอุปกรณ์หนักได้อย่างสบาย รองรับเครื่องทุ่นแรงหลายประเภท เช่นผานไถเครื่องพรวนหรือเครื่องหยอดเมล็ดระบบควบคุมไฮดรอลิกมีความแม่นยำ ทำให้งานในไร่นามีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ถัดมาที่ภายในห้องขับขี่ MU5501 ได้รับการออกแบบให้ใช้งานง่ายเกษตรกรสามารถนั่งขับได้อย่างสะดวก เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ มีการบุฟองน้ำและโช้คอัพที่ช่วยซับแรงสั่นสะเทือน คอนโซลควบคุมต่างๆ ถูกจัดวางในตำแหน่งที่เหมาะสมทำให้ใช้งานได้สะดวกสบายแม้จะต้องนั่งขับเป็นเวลานานก็ไม่รู้สึกเหนื่อยล้า อีกจุดที่คูโบต้าพัฒนาเพิ่มเข้ามาในรุ่นปี 2026 คือระบบไฟส่องสว่างแบบเลดที่ช่วยให้การทำงานในช่วงเวลากลางคืนปลอดภัยและมองเห็นได้ชัดเจนขึ้น รวมถึงไฟท้ายที่ออกแบบใหม่เพิ่มความสวยงามและยังมีประสิทธิภาพในการใช้งานจริง พูดถึงเรื่องความปลอดภัยแทรกเตอร์คันนี้ยังมาพร้อมโครงสร้างที่แข็งแรง และมีระบบป้องกันการลื่นไถลช่วยให้ผู้ใช้งานมั่นใจได้ว่าแม้ทำงานในพื้นที่เปียกชื้นก็ยังคงควบคุมรถได้อย่างดี สำหรับคนที่กังวลเรื่องการบำรุงรักษา MU5501 4WD ถูกออกแบบมาให้ดูแลง่ายชิ้นส่วนสำคัญสามารถเข้าถึงได้สะดวกทำให้การตรวจเช็คหรือเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเป็นเรื่องที่ไม่ยุ่งยาก และยังมีบริการหลังการขายจากคูโบตาที่ครอบคลุมทั่วประเทศทำให้มั่นใจได้ว่าไม่ว่าจะอยู่พื้นที่ไหนก็สามารถเข้ารับการดูแลได้อย่างทันท่วงที สิ่งที่ผมประทับใจมากที่สุดคือความสมดุลระหว่างเทคโนโลยีทันสมัยและความทนทานแบบดั้งเดิม คูโบต้าสามารถผสมผสานได้อย่างลงตัว ทำให้ MU5501 ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องจักรกลเกษตรที่แข็งแรง แต่ยังดูสวยงามและใช้งานง่ายเหมาะกับเกษตรกรยุคใหม่ที่ต้องการประสิทธิภาพและความคุ้มค่าในเวลาเดียวกัน สรุปแล้ว Kubota MU5501 4WD ปี 2026 ถือเป็นแทรกเตอร์ที่น่าจับตามองอย่างมาก มันไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องจักรกลที่ใช้ทำงานเกษตรเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงนวัตกรรมความใส่ใจในรายละเอียดและความมุ่งมั่นของคูโบต้าในการพัฒนาแทรกเตอร์ให้ตอบโจทย์ผู้ใช้งานในทุกมิติ สำหรับใครที่กำลังมองหาแทรกเตอร์ที่มีทั้งความแข็งแรง ประหยัดทนทานและยังมีรูปลักษณ์ที่ดูสวยงามพรีเมียม MU5501 4WD รุ่นใหม่นี้น่าจะเป็นคำตอบที่คุณไม่ควรพลาด ถ้าชอบคลิปรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง CarCrafted ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์รีวิวรถรุ่นใหม่ๆทั้งแทรกเตอร์รถยนต์ และยานพาหนะหลากหลายประเภทแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ